ย้อนกลับไปช่วง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ช่วงนั้น Intel ฮอตมาก ก็เกิดจากสองท่านนี้แหละครับ ก็คือคุณ Gordon Moore นะฮะ แล้วก็คุณ Robert Noyce นะ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่บุกเบิกกฎ Moore's Law เลยนะครับนะ คนไหนที่อยู่ในวงการก็จะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีการบุกเบิกตัววงจรรวมที่เป็นตัว Integrated Circuit นะครับ หรือว่าตัว ไอ ซี จนกระทั่งกลายเป็นหัวใจของ พี ซี ทั้งโลกเลยนะครับ ทีนี้ก็ดังแบบสุดๆ แต่เส้นทางที่เคยพุ่งไปถึงจุดแบบพีคมากๆนะครับ ปรากฏว่ามันเจอจุดเปลี่ยนหลายต่อหลายครั้งก็เลยทำให้ Intel เนี่ยเพลี่ยงพล้ำ ไอ้จุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองเนี่ยต้องบอกว่า Intel เนี่ยเขาสองคนนี้นะครับเขาเริ่มจากไอ้ตัว Memory Chips นะตัวที่เป็นชิปหน่วยความจำนะหลังจากนั้นพอพัฒนามาโอ้โหเก่งมากๆแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะมาสร้างไอ้ตัวที่เป็น Microprocessor นะหรือว่าตัว CPU ฉะนั้นมันกลายเป็นหัวใจที่สำคัญมากๆของคอมพิวเตอร์ ไอ บี พี ซี ตอนนั้นเนี่ยนะแล้วก็แทบจะทุกเครื่องเนี่ยจะต้องมี Intel นะครับ แล้วพอในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยปรากฏว่า Intel โอ้โหเขาเป็นแชมป์ครับเป็นเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ครองตลาด พี ซี อันนี้กินรวบแบบเบ็ดเสร็จเลยนะแล้วก็มีชื่อเสียงแบบดังเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็สร้างตัวแบรนด์นี่แหละก็ติดตลาดกันไป ทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการที่สร้างไอ้ตัว Foundry นะครับ ฝั่งของ Intel เนี่ยเขาก็มีการออกแบบ แล้วก็ผลิตชิปด้วยตัวของเขาเอง แต่ถ้าเป็นฝั่งของ ที เอส เอ็ม ซี จากไต้หวันเนาะนะฮะแล้วก็ Samsung จากเกาหลีใต้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็น เป็นแบบเหมือนกับ Foundry ที่มันแบบเพียวอ่ะนะคือแบบเอาแบบ แบบเพียวเลยนะฮะหมายความว่าพวกเขาเนี่ย หมายถึงไอ้ทั้ง ที เอส เอ็ม ซี นะครับแล้วก็ Samsung เนี่ยเขาเปิดรับเต็มที่ คืออยากจะเป็นผู้ผลิตชิปให้กับใครก็ได้ที่มาพร้อมจะจับมือเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ลูกค้ารายใหญ่เนี่ยก็คือ Apple เนี่ยไปว่าจ้างนะครับอ่าเนี่ยให้ในยุคหนึ่งเนี่ยก็ให้ Samsung มีการผลิตด้วยใช่ไหมครับยุคหลังก็เป็น ที เอส เอ็ม ซี นะครับแล้วก็ถัดมาก็เห็นบอกมีทำของตัวเองแล้วใช่ไหมฮะก็เป็นวิวัฒนาการของเขาไปนะครับแต่ว่าใน ยุคหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าทางฝั่ง Intel ถึงแม้ว่าเขาจะมีเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแต่ กลับไม่ได้เปิดรับโอกาสตรงนี้นะครับคือเขาทำเฉพาะของตัวเองเท่านั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นคือมันก็เริ่มตามไม่ทันละพอคู่แข่งอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ก็โอ้โหวิ่งแบบกระฉูดมากๆนะครับวิ่งเร็วมากๆเลยก็ทำให้กลายมาเป็นเบอร์หนึ่งในด้านนี้เลยนะครับ ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นมันมีเจอปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่เพราะว่ามันเจอปัญหาเรื่องของการเงินแล้วก็เจอปัญหาการเมืองภายในของเขาด้วยนะครับในแทบจะทุกบริษัทมันมีปัญหาการเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ Intel นี่หนักมากๆคือ Intel เนี่ยนะเขาใช้เงินแบบมหาศาลมากๆแทนที่จะไปพัฒนาพวก อาร์ แอนด์ ดี จริงๆเขาทำอยู่แต่ทำน้อยกว่าเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เอาเงินเนี่ยที่มีอยู่ในมือเนี่ยไปซื้อหุ้นคืนนะไปทำ stock buyback นะครับคิดเป็นเม็ดเงินที่ผมเห็นตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ นะซึ่งเยอะมากๆ คือคูณเป็นเงินไทย โอ้โห คูณไม่ออกอ่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญนี่มันต้อง ห้า ล้านล้านบาทหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ในช่วงประมาณสัก หนึ่งเก้าเก้าแปด คือปลายก่อนที่เกิดวิกฤตฟองสบู่ ฟองสบู่ ดอทคอม แตกนะครับ แล้วไปถึงปี สองพันยี่สิบ คือซื้อคืนอย่างเดียว ซื้อหุ้นคืนอย่างเดียว คือดันราคาหุ้นน่ะ ดันราคาหุ้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ยอมที่จะสร้างพวกนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ นะ จะทำยังไงดี อ่า หุ้นตกใช่ไหม อ่า ถ้างั้นซื้อหุ้นคืน ซื้อหุ้นคืน นะ แต่ว่ามันมีนวัตกรรมใหม่ๆ มันไม่ออกเลยนะครับ ทีนี้ โอกาสทองในบริษัทของเขาเนี่ยกลับถูกมองข้ามด้วย อย่างในปี สองพันห้า นะจริงๆเนี่ยมันมีบางช่วงที่เขาเจรจาพูดคุยเหมือนกันบอกว่าจะซื้อตัว NVIDIA หรือเปล่า ปรากฏว่าก็ไม่ได้ซื้อ ตอน NVIDIA ตอนนั้นน่ะยังเล็กๆเลยใช่ไหมครับ ปี สองพันห้า ใครจะไปคิดว่าปี สองพันห้า มาถึงทุกวันนี้เนี่ย NVIDIA จะโตมาขนาดนี้ ไม่มีใครคิดหรอกครับ ตอนนี้เป็นบริษัทที่ Market Cap สูงที่สุดอันดับที่หนึ่งของโลกนะฮะ เนี่ย เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านเหรียญ โหดมากๆนะครับ Microsoft เนี่ย สามจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญ Apple สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญ แต่สมัยนั้นนะปี สองพันห้า เนี่ยไม่มีใครนึกออกแล้วครับว่าโอ้ NVIDIA มันจะมาไกลขนาดนี้นะครับ ปี สองพันเจ็ด เนี่ยเขาก็พลาดอีก มา Intel นะ Intel ก็พลาดอีก คือพลาดสัญญาชิปตัว iPhone นะแทนที่จริงๆ Apple เนี่ยจริงๆเขาก็ ต้องการนะที่จะส่งคำสั่งซื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งของ Intel ไม่เปิดรับนะก็เลยทำให้ Apple เนี่ยต้องไปจ้าง Samsung นะครับ แต่ว่าตอนหลังก็คือ ที เอส เอ็ม ซี ที่ว่านะครับฉะนั้น Intel เขาก็ เท่ากับว่าเขาเลือกที่จะเอานโยบายทางการเงินเนี่ยหมายถึงว่าก็คือเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นคืนเพื่อดันราคาหุ้นแทนที่จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เสียความเป็นเบอร์หนึ่งไป อันนี้โอ้โหน่าเสียใจน่าเสียดายมากๆนะครับ แล้วก็มีการ จ้างนะครับ ท่านนี้กลับมาครับ คนนี้คือคุณแพท เกสซิงเกอร์ผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละ คือพอบริษัทเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเชิญคนเก่งๆระดับเทพกลับมาดีกว่า คนนี้เนี่ยเป็นอดีตวิศวกรถือว่าเป็นระดับตำนานมากๆของ Intel เองนะครับ ก็ให้ดึงกลับมาให้มาเป็น ซี อี โอ แล้ว ซี อี โอ ท่านนี้นะครับ คุณแพทเขาบอกเขาประกาศว่าเฮ้ยปัญหามันอยู่ที่การซื้อหุ้นคืนใช่ไหม เงินเนี่ยแทนที่จะไปพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ก็มัวแต่ไปซื้อหุ้นคืน เพราะฉะนั้นหยุดเลยครับ ไม่ซื้อหุ้นคืนแล้วนะฮะ แล้วก็ไปพัฒนาพวก อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็มีการพัฒนาตัวชิปรุ่นใหม่ออกมานะครับนะทั้ง อี ยู วี นะฮะแล้วก็จะมีตัว เจ็ด นาโนเมตรนะฮะแล้วก็ตัว สิบแปด เอ ด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะพัฒนาออกมา ซึ่งจริงๆมันก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ก็คือตัว Chips Act ของประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะเขาจะได้เงิน subsidize ได้เงินอุดหนุนนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นสองพัน ล้านเหรียญนะเขาบอกว่า ทางฝั่งรัฐบาลอเมริกาเนี่ยตั้งแต่โจไบเดนแล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาที่คุณทรัมป์ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอยากจะฟื้นการผลิตชิปในทางฝั่งอเมริกาอเมริกาต้องเป็นเจ้าโลกนะต้องเป็นมหาอำนาจด้านนี้ให้ได้จะไม่ยอมแพ้แล้วนะครับนะเพราะใครที่แพ้สงครามเทคโนโลยีเนี่ยเท่ากับว่าก็จะเพลี่ยงพล้ำไปนะและอาจจะทำให้สูญเสียความเป็นมหาอำนาจได้นะเพราะฉะนั้นคุณเกสซิงเกอร์เนี่ยก็เลยถูกมองว่าโอ้โหนี่คือความหวังละนี่คือความหวังสุดท้ายที่จะพลิกฟื้นให้ Intel นั้นกลับมาเปรียบเสมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นนกฟีนิกซ์มันต้องกลับมาให้ได้นะครับ แต่ปรากฏว่าเจออีกดอกหนึ่งก็คือการเมืองภายในบริษัทของเขานะครับแล้วก็การเมืองโดนบีบจากข้างนอกด้วยนะครับ คือต้นทุนโครงสร้างเนี่ยจริงๆก็ถือว่าสูงอยู่แล้วนะต้นทุนในการผลิตของเขาเนี่ยโอ้โหสูงมาก การพัฒนาเทคโนโลยีก็ล่าช้าเพราะเว้นว่างไป ยี่สิบ ปีเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ขาด หัวกะทิอ่ะนะที่เก่งๆระดับเทพๆไปนะเท่ากับว่า แทบจะไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะครับแล้วถ้าปี สองพันยี่สิบสี่ เองเนี่ย ฝั่งของ Intel เนี่ยขาดทุนหนักนะอย่างที่ผมแชร์ไปนะครับประมาณ มีบางช่วงเนี่ยก็สิบ เก้าเดี๋ยวนะสิบเก้า billion ก็คือเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านเหรียญแล้วก็มีการปลดพนักงานไป หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ ทีนี้ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะ ทางบอร์ดเองก็กดดันครับอยากให้เคสซิงเกอร์เนี่ยออกจากตำแหน่ง นะท่ามกลางที่บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่านะเพราะมีการเปลี่ยนผ่านนะครับตั้งแต่สมัยของไบเดนมาสู่ของคุณทรัมป์นะครับ ทีนี้ Intel เองเนี่ยเขาก็มีแบรนด์แล้วก็มีเทคโนโลยี แบรนด์ก็ยังถือว่าโอเคทุกคนก็ยังรู้จักอยู่ดีนะครับแต่แน่นอนครับจากเดิมที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้เริ่มที่จะตกมาเป็นเบอร์อะไรก็แล้วก็ไม่รู้นะครับงั้นมันก็เลยต้องถึงเวลาที่ต้องมาพลิกฟื้นแล้วนะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เคยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่สุดท้ายนะครับคือเกือบจะเจ๊งอ่ะ นะคือตอนนี้ยังไม่เจ๊งหรอกแต่ถ้าปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดี
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้